อ๋อซ้อมไม่เป็น
รอต้องมิถุนา
จะบอกว่า วันเนี้ย ขำตายมากเลยอ่ะ เข้ากับไอ้ปออ่ะ หลายเทคมาก
ฉากสวีทเนี่ยนะ
โอ้ขำกันอยู่เลยไม่รู้ขำอะไร คือมันใกล้มาก แล้วพอใกล้ใช่ไหม กลายเป็นตาเน็ตเลยอ่ะ แล้วคือเขาบอกว่า เนทมองตาเดียวไม่ได้ลูก เนทต้องไม่มองตา ต้องมองติ่งหู เพื่อที่จะเบี่ยงอย่างนี้ใช่ไหมหลอกอ่ะเขาเรียกว่าหลอกสายตา
นี่ไงเริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
พอเนทพอเริ่มมองติ่งหู อีปอก็
เห็นหน้า
การหัวเราะอยู่
กั้นหัวเราะโบใส่หน้ากันอย่างเงี้ย แล้วพอจุดแค่จุดเดียวพอได้พูดแล้วนั่นอ่ะ พอกลับมาอีกอ่ะ
อืม
มันก็มาอีกอ่ะ คือมันวิ่งแต่เส้นเท้ามาเนี่ย
อะไรลง
ประมาณสักห้าหกเทคอ่ะ
เบสอะ
แล้วแบบขำไม่หยุดอ่ะ คือแบบมันกั้นหัวเราะเลยก็แบบอะไรวะไม่เคยเป็นเลยอ่ะแบบหัวเราะคือมันใกล้มากไม่เคยใกล้ แล้วหน้าคนอื่นจะไม่ว่านี่หน้าปอ ดูหน้ามันดีแล้วนึกถึงตอนมันเต้นโศกกระบิดกระปอยก็หัวเราะแล้ว โอ้
ไปถึงช่วงล่างทำไมแล้ว
ถามไม่ใช่ถามเลยใครบอกว่ามีแต่คนบอกว่าใครเข้าซีนดราม่ากับปอนอกจากพี่เต๋าเท่านั้นแหละที่มันหัวเราะ เพราะพี่เต๋าได้ตบเลยไง
ไม่กระชากขนาดนั้น
น่าจะไปถ่ายเก็บไว้อีตอนหัวเราะ ความโสดความโสด
ไม่เห็น
เอาเอาค้างเอาค้าง
พอแล้วพอแล้ว
ความโสดปะ มัน ปอยปอยโสดแต่ที่เป็นร้อย
ไม่ต้อง
โอ้
เดี๋ยวเจ็บ
โอเค
บอกเลขแล้ว
รองเท้าพังหมด
speed dance เฮ้ยเพลินลีลา
เพลินลีลาเพลิน
แหม
เพลินลีลา
พอส่ง speed dance มาก็ชูซะ
เฮ้ยใครยังไม่ดูนะ
เขาดู
ดูยัง
ออนออนในเขามัน
จนหมด
มาดูคลิปด้วยนะคะ อยู่โรงเรียนเพลินลีลานะคะเหลือสามรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ มาวัน <laughs> มาสิคะ
จะไม่ดูเพราะอย่างเงี้ย
ทำไมไม่มาล่ะฮะ
จะไม่ดูเพราะอย่างเงี้ย
มาสิฮะทำไมไม่มาล่ะฮะ แม่นคุณพลาดเลยนะคะ ไม่ได้ดูทั้งหลายๆคนนะคะ พี่ผัดไทยฮามาก พี่หนุ่มก็ฮามากๆเลยค่ะ แล้วก็ทั้งพีมทั้งนนท์แล้วก็พี่พาเลทพี่แซม พี่เพร์ลและนักแสดงทุกคนเนี่ย เล่นดีมาก เพลงก็เพราะเต้นก็เก่งนะคะ ใครพลาดถือว่าพลาดปีหน้าไม่รู้เขาจะมีอีกหรือเปล่านะคะ ต้องมาในปีนี้ค่ะเหลือสามรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแสดงที่เอ็มเธียเตอร์นะคะ
รถเขาจะออก
แสดงว่าของเธอสุนทรภรณ์เดอะมิวสิคล
เขาออกได้ไม่เป็นไร
รถหนูเอง
ตรงนู้น
โอ้โห
รถที่ขับไปกิน
What time is it
มาดูไหม
เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
เที่ยงคืนสิบ
อ่ะสิบห้ากลับ